ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่มีแชทของน้องราเชนมาแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆนะครับ แชทราเชนก็เป็น FC ช่องพี่นะครับกำลังดูอยู่เลยดูจบไปสามรอบพี่ก็บอกว่าดูอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับเขาก็ส่งอันนี้มานะครับ อันนี้แอปอะไรครับพี่ทำอะไรได้บ้างพี่เออมันก็ทักมาถามนะครับ โอเค สุ่มให้หน่อยสิจะรู้ว่ามันล็อกเออมันบอกว่าแอปนี้ล็อกนะครับ พี่ก็สุ่มเพชรฟรีไฟไงพี่ก็ตอบไปว่าแอปนี้คือเพชรสุ่มเพชรฟรีไฟถ้าผมสุ่มคงไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็หายไปสักพักนะครับ แล้วก็ส่งมานี่ครับก็ไม่ใช่อะไรนะครับส่งมาอวดนะครับราเชนส่งมาอวดสุ่มแค่ครั้งเดียวเองนะครับเนี่ยครับจากประวัติสุ่มแค่ครั้งเดียวเองนะครับสิบเครดิตได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับสุ่มสิบเครดิตได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรคุ้มจริงก็พี่บอกแล้วนะครับสุ่มปุ๊บเพชรเข้าปั๊บนะครับเออมันเข้าจริงนะครับว่าห้า สามสิบได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบอกแล้วราเชนบอกว่าพี่ทำไมพี่ได้เยอะจังมาล็อกหรือเปล่านะครับตัวเองสุ่มแค่สิบบาทได้มาต้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรยังมาถามพี่ว่าทำไมพี่ได้เยอะจังนะครับก็เว็บนี้นะครับเว็บกอดไลท์นะครับน้องคนไหนที่อยากสุ่มแบบน้องราเชนนะครับก็มาสุ่มได้นะครับก่อนอื่นต้องเพิ่มเครดิตก่อนนะครับเครดิตก็สามารถทางพร้อมเพย์ True Money Wallet นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับตามที่น้องๆเห็นเลยนะครับก็พี่จะเพิ่มเป็นแบบ True Wallet นะครับง่ายๆนะครับกดคัดลอก Wallet ไปเลยนะครับพี่ก็สุ่มมาเยอะนะครับห้าสิบ สี่สิบนะครับบางครั้งก็ซื้อในส่วนของบัตร Garena นะครับก็ง่ายๆนะครับนี่นะครับคัดลอกไปแล้วก็ไปโอนเลยนะครับก็หลังจากนั้นนะครับเราก็กรอกหมายเลขอ้างอิงนะครับแล้วก็กดดำเนินรายการเลยนะครับก็สำเร็จแล้วนะครับเครดิตก็วิ่งเข้ามาหกสิบบาทแล้วนะครับนี่นะครับก็ให้น้องๆเลือกไปที่สุ่มเพชรฟรีไฟนะครับจากนั้นนะครับก็สุ่มได้เลยนะครับครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าดวงดีก็อาจจะได้เพชรนะครับแบบน้องราเชนนะครับ
Okay.
นี่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับน้องราเชนที่น้องราเชนได้สิบเครดิตนะครับพี่ก็ได้เหมือนกันนะครับเออ ก็ครั้งต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดได้แล้วเราคิดว่าคุ้มนะครับเราก็สามารถหยุดได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากสุ่มต่อมีเครดิตเหลือก็สุ่มต่อนะครับอาจจะได้แจ็คพอตก็ได้นะครับ อ่าพี่ได้มาสามร้อยสี่สิบสี่ diamond นะครับ ก็สุ่มง่ายๆนะครับถ้าเกิดเราพอแล้วก็พอนะครับเออเก็บเครดิตไว้สุ่มครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้ก็พอได้นะครับ ก็ครั้งนี้ไม่ได้นะครับก็เรียบร้อยนะครับสุ่มเสร็จเพชรก็เด้งเข้ามาเลยนะครับก็ง่ายๆแบบนี้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากมาสุ่มก็เว็บกอดไลค์นะครับเปิดมายาวนานแล้วนะครับก็มาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บนี้
Okay.
ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับเหมือนเดิมนะครับน้องๆอยู่กับพี่บิ๊กสุดหล่อนะครับเออคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับยังไม่ได้กดติดตามก็กดไลค์กดติดตามนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าคลิปนี้นะครับมีในส่วนของของรางวัลแจกให้กับน้องๆคนที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับกิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสี่นี้นะครับคนไหนที่มาคอมเมนต์เป็นเมนต์แรกนะครับก็รับไปแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับบัตร Garena หนึ่งรางวัลนะครับมูลค่ายี่สิบบาทนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับพี่แจ้งไปแล้วนะครับว่าจะแจกในส่วนของตัวละครนะครับสามตัวละครนะครับให้กับเมนต์หนึ่งนะครับเมนต์ที่สองแล้วก็เมนต์ที่สามพร้อมกับแชร์คลิปนี้ลงในกลุ่ม Free Fire นะครับคนไหนที่อยากได้ก็ต้องกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวในส่วนของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปอัปเดตในส่วนของกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับก็สำหรับกิจกรรมนะครับ top up นะครับเติมเพียงแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับก็รับไปเลยนะครับสำหรับตัวละครใหม่อย่างออโทนั่นเองนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้พี่แจกสามรางวัลนะครับให้กับคนที่มาคอมเมนต์ที่หนึ่งคอมเมนต์ที่สองแล้วก็คอมเมนต์ที่สามพร้อมกับแชร์คลิปนี้ลงในกลุ่ม Free Fire แล้วก็กดติดตามช่องพี่นะครับเออคนไหนที่อยากได้ก็ทำตามนะครับง่ายๆนะครับน้องก็มีสิทธิ์ลุ้นรับในส่วนของตัวละครใหม่นะครับที่พี่แจกนะครับก็สำหรับคนไหนที่อยากเติมเพชรนะครับพี่ก็มีโปรโมชั่นถูกๆนะครับคนไหนที่สนใจก็สามารถเช็คเครดิตนะครับแล้วก็ทักพี่มาได้เลยนะครับโปรโมชั่นตามนี้นะครับเออก็เช็คเครดิตนะครับมี YouTube เป็นประกันนะครับแล้วก็มี TikTok เป็นประกันนะครับคนไหนที่อยากเติมก็ ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายนะครับน้องก็กดไปได้เลยนะครับแล้วก็ทักพี่มานะครับก็ในส่วนของตัวละครนี้นะครับความสามารถโคตรโกงเลยนะครับเออคนไหนที่ยังไม่ได้นะครับแล้วก็อยากได้นะครับก็มาจัดกันได้เลยนะครับเติมเพียงแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นเองนะครับก็สำหรับทักษะความสามารถของตัวละครนะครับเมื่อน้องยิงศัตรูฝั่งตรงข้ามตายนะครับหรือว่า down นะครับก็จะเปิดจุดนะครับเปิดจุดให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับได้เห็นศัตรูของฝ่ายตรงข้ามนะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง skin นะครับที่น่าจะมีคนใช้เยอะนะครับสำหรับ skin นี้นะครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับเพียงแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับ ก็โอเคครับเราข้ามไปดูในส่วนของกิจกรรมเก่านะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่อย่างกล่องสุ่มโทเค็นกล่องละยี่สิบห้า diamond นั่นเองนะครับในส่วนของชุดเก่านะครับทั้งสองชุดเลยนะครับทั้งชุดเมกาเกิลนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดสกายแม็กนั่นเองนะครับกล่องละยี่สิบห้าโทเค็นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับกล่องละยี่สิบห้าโทเค็นใช้ อย่าลืมนะครับอย่าลืมใช้ในส่วนของส่วนลดนะครับเมื่อน้องซื้อประมาณ สองพัน เพชรนะครับก็สามารถกดส่วนลดลดได้เจ็ดร้อยเพชรนะครับก็เหลือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เพชรเท่านั้นเองนะครับก็ในส่วนของชุดนี้นะครับก็ตกคร่าวๆนะครับ หนึ่งพันสามร้อย เพชรเท่านั้นเองนะครับสำหรับหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับก็คนไหนที่อยากได้ก็มาจัดกันได้นะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมในทางเซิร์ฟไทยในวันนี้นะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของตัวละครใหม่แล้วก็ในส่วนของชุดสกายแม็กและก็เมกาเกิลก็ไปจัดกันได้เลยนะครับก็มีอีกหนึ่งคำถามนะครับแล้วก็น้องๆคอมเมนต์มาเยอะนะครับสำหรับหมัด Booyah Day นะครับแล้วก็ในส่วนของชุด Booyah Day นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดจะอัปเดตเข้ามาในวันไหนนะครับก็พี่ตอบตรงๆนะครับว่าพี่ไม่รู้นะครับว่าน้องไม่ต้องคอมเมนต์แล้วก็ไม่ต้องถามนะครับเพราะว่าเออทาง จี เอ็ม ยังไม่ได้ประกาศมาเลยนะครับแล้วก็ทาง Garena นะครับก็ยังไม่ได้ประกาศมาเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของทางเซิร์ฟนอกก็ยังไม่มีข่าวหลุดมาเลยนะครับว่าในส่วนของหมัดนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดใหม่นะครับจะอัปเดตเข้ามาในส่วนของวันไหนนะครับแต่ถ้าน้องๆนะครับอยากอยากรู้จริงๆนะครับหรือว่าอยากรู้เพื่อความสบายใจอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะเติมเพชรนะครับเดี๋ยวพี่มา spoil ให้นะครับก็ในส่วนของหมัดนะครับแล้วก็ชุดนะครับเดี๋ยวพี่ spoil หมัดก่อนนะครับก็ในส่วนของหมัดนะครับในทางเซิร์ฟนอกแล้วก็ในส่วนของทาง จี เอ็ม นะครับยังยังไม่ได้บอกมาจริงๆนะครับแต่ มีหลุดออกมาคร่าวๆนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับมีหลายคนนะครับบอกมาว่าในส่วนของหมัดนะครับจะอัปเดตเข้ามาในส่วนของวันที่ยี่สิบนี้นะครับก็จะเป็นตามรูปนี้นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในส่วนของรูปนี้จะเป็นรูปหมัดหรือว่าจะเป็นในส่วนของรูป ตาสัญลักษณ์ Booyah นั่นเองนะครับก็ถ้าในส่วนของตาสัญลักษณ์ Booyah อัปเดตมาวันไหนนะครับหมัดนะครับจะอัปเดตเข้ามาในส่วนของวันนั้นเลยนะครับน้องๆคนไหนที่อยากรู้นะครับว่าหมัดเข้ามาในวันไหนนะครับก็เห็นตามนี้นะครับประมาณวันที่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบนั่นเองนะครับแต่ถ้าให้ confirm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆก็ต้องรอวันที่สิบสองนี้นะครับเพราะว่าในส่วนของวันที่สิบสองนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมเว็บนะครับจะอัปเดตเข้ามาแล้วก็มีทางซ้ายมือนะครับตรงที่รูปชุดใหม่นะครับน้องก็กดไปที่ตรงนั้นนะครับมันจะบอกนะครับว่าชุดใหม่จะอัปเดตเข้ามาในวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของหมัดนะครับจะอัปเดตเข้ามาในวันไหนนะครับอันนั้นก็แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าน้องคนไหนที่อดใจไม่ไหวนะครับก็ spoil ไปก่อนนะครับตั้งประมาณวันที่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบนะครับเหมือนที่คนอื่นบอกมานะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ spoil นะครับก็ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มั่นใจนะครับคนไหนที่อยากมั่นใจก็รอวันที่สิบสองนะครับกิจกรรมเว็บนะครับก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับก็โอเคครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมทั้งหมดในวันนี้นะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของไอเทมชิ้นไหนนะครับก็ จัดเพชรนะครับเตรียมเพชรแล้วก็มาจัดกิจกรรมนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับก็แจกเพชรเหมือนเดิมนะครับคนไหนที่มาคอมเมนต์เป็นเมนต์แรกก็รับไปแบบฟรีๆเลยนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับปิดท้ายไปด้วยในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้จัดนะครับก็มาจัดกันได้เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ Inferno Raid นะครับซีซั่นที่สี่สิบสองนะครับซีซั่นมังกรนั่นเองนะครับปลดล็อกศูนย์ขั้นนะครับจะได้รับในส่วนของ
Okay.
skin รถมังกรคันนี้นั่นเองนะครับก็เป็นรถสปอร์ตนะครับในส่วนของสิบขั้นจะได้เป็นหัวมังกรนะครับใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับ ไปดูในส่วนของห้าสิบขั้นนะครับจะเป็นในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับชุดนี้สวยมากๆเลยนะครับแนะนำในส่วนของชุดนี้นะครับในส่วนของเสื้อนะครับมีปีกนกออกมาจากแขนข้างซ้ายนะครับในส่วนของกระโปรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของรองเท้านะครับแล้วก็ไฮไลท์คือในส่วนของทรงผมสีขาวอันนี้นั่นเองนะครับก็น่าจะถูกใจน้องๆผู้หญิงหลายคนนะครับก็ปลดล็อกห้าสิบขั้นนะครับสำหรับชุดนี้นะครับชุดเต็มๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับต่อไปนะครับไปดูในส่วนของแปดสิบขั้นนะครับจะได้เป็นในส่วนของไม้เบสบอลอันนี้นั่นเองนะครับเออก็ใช้ได้เลยนะครับไม้เบสบอลนะครับแปดสิบขั้นแล้วก็หนึ่งร้อยขั้นนะครับจะได้เป็นในส่วนของ airboard นั่นเองนะครับ airboard มังกรนะครับก็มีเปลวเพลิงหรือว่าเปลวไฟออกมาจาก airboard นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าขั้นนะครับเป็นในส่วนของ skin ระเบิดไข่มังกรนั่นเองนะครับ เออฉันเป็นเพียงตำนานเท่านั้นนั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของระเบิดไข่มังกรนั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ขั้นนะครับ รูปโปรไฟล์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขั้นนะครับ ในส่วนของกล่องศพนั่นเองนะครับ กล่องศพมังกรนะครับ ก็ถูกพันธนาการด้วยโซ่อัคคีนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขั้นได้ในส่วนของลูกแก้วนะครับ สองร้อย ขั้นนะครับ ได้ในส่วนของกระเป๋านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลเวลสามนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟนะครับออกมาจากกระเป๋านะครับ เลเวลสองไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ ก็เป็นแบบหัวใจมังกรนะครับ แล้วก็เลเวลหนึ่งนะครับ ก็เป็นหัวใจมังกรอันเล็กนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงอันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบห้า ขั้นอันสุดท้ายนะครับ จะได้รับเป็นในส่วนของชุดนี้เลยนะครับ
Okay.
เอ่อ Fearing นะครับ Fearing Blade นะครับ ในส่วนของเสื้อนะครับ ปีกมังกรข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของกางเกงนะครับ ก็จะไม่มีในส่วนของหัวเข็มขัดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็สวยเลยนะครับ ในส่วนของรองเท้านะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อทรงผมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับทรงผมอมชมพูขาวนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็นี่นะครับผิวไหวได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแว่นตาฟลามิงโก้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแว่นตานะครับ ในส่วนของกองอำมาตย์นะครับ เป็นในส่วนของทรงผมสีเหลืองของผู้ชายนะครับ แล้วก็ในส่วนของทรงผมของผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกองอำมาตย์นั่นเองนะครับ ก็ลุ้นรับนะครับ ในส่วนของทรงผมสีทองสองอันนี้นะครับสำหรับกองอำมาตย์นั่นเองนะครับ ก็นี่จะเป็นในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ สี่สิบสอง นะครับ น้องๆคนไหนที่ยังไม่จัดนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ ระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ คนไหนที่ไม่ซื้อนะครับ ก็จะเป็นของ rare แล้วนะครับ ไม่เอากลับมาขายนะครับ ก็ปลดล็อก สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ diamond ในส่วนของธรรมดานะครับ แล้วก็พิเศษนะครับ ได้ ห้าสิบ ขั้นเพิ่มเติมในราคา หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับ
Ain't no love like a real love, but it goes so.
เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel